สสวัสดีครับอยู่กับผมรถไถซิ่งโบ๊ทเบาๆนะครับ ตอนนี้ก็ mu ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับ ไถนาครับดินเหนียวดินแฉะครับ เรียกว่าแฉะไหมแบบเนี้ย แฉะหรือเปียกครับก็ เปียกเกือบแฉะครับ ประมาณนั้นครับ นี่ก็ ไถข้างก่อนนะครับก่อนจะผัดไถ ผัดออก ก็ ไถผัดเข้าก่อนครับเพื่อ เวลาผัดออกข้างๆจะได้ ไม่มีหญ้าครับหญ้าจะได้ ตายออกครับเพื่อกำจัดวัชพืชข้างๆครับขอบคันนา ตอนนี้ก็ ช่องละเมอจอยครับ มาขับ มาขับให้ครับ ตัวนี้เป็นพันหกยี่สิบหกครับ เราก็ ค่อยได้เน้น ดินเปียกอย่างนี้ครับมันดินเหนียวมัน ไหนจะติดผานไหนจะ ลื่นครับดินเหนียวนะ มันพบปัญหา เยอะครับพบปัญหาเยอะกว่าดินทรายครับ ดินทรายนี่แค่เปียกครับนี่ครับลื่นครับ ดูจากล้อครับ ดูจากล้อหน้าฝั่งฝั่งฝั่งซ้ายนะครับเนี่ย เนี่ยมันชอบติด ตัวนี้เป็นหม้อต้มกาแฟนะครับเนี่ย กาแฟจะอยู่ข้างในหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับ ป่าครับเอาสำหรับ ดูครับเนี่ย เป๊เลยครับเนี่ย ต้องยกหน่อยยกหน่อย เวลานี้ต้องยกหน่อยมันจะได้ไม่เป๋ ดูนะครับเนี่ย เนี่ยติดเต็มเลยครับเนี่ย เข้ามากเลยครับเนี่ย แบบสีดำตัดกับสีส้มครับตัดดีมากเลยครับเนี่ย สวยงามครับรถ เดี๋ยวตัวนี้จะแปลงเป็น mu ห้าห้า แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่าแปลงยังไงครับ นี่ครับดูครับ ดินมันก็จะไถประมาณนี้แหละครับ เหนียวครับมันเป๋หนืดๆครับ นี่ครับติดเต็มเลยครับเนี่ย ดูครับเนี่ย พาไปชมครับนี่ ดูครับดิน แฉะเลยครับเนี่ย ฝนแค่ ฝนไม่แรงครับแต่ฝน สองชั่วโมงครับ ประมาณนั้นแหละครับ เดี๋ยวจะพาไปฟังเสียงกันนะครับ นาเล็กครับแถวเนี้ย เจ้าของเขา ผมนี่อยากจะดันให้เลยครับ ดันให้ถูกๆเลยครับชั่วโมงห้าร้อยพอ ล้อเล่นครับล้อเล่นเฉยๆก็จะเอาห้าร้อย นะครับดู ตัวนี้โบเดิมๆโรงงานครับเนี่ย เดิมๆครับแต่งท่ออย่างเดียวครับเนี่ย ผมก็เพิ่งมาเจอ ดินเปียกแบบนี้ก็สองเจ้านะครับตั้งแต่ออกรถมาครับ นอกจากเจอแต่ดินแห้งเลยครับ นี่ครับรถใหญ่ เสียงดีมากเลยครับเนี่ย ก็สำหรับนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ชมใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ